สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง C AutoReviews วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ เอส ยู วี Hybrid ระดับพรีเมียมรุ่นล่าสุดจาก Haval ที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Haval เอช หก ชี วี พี ชื่อรุ่นปรับโฉมใหม่หรือที่หลายคนเรียกว่า Nano Change ซึ่งมาพร้อมการออกแบบใหม่ที่หรูหราสปอร์ตและล้ำยุคยิ่งกว่าเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Exterior สำหรับ Haval เอช หก รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดตั้งแต่กระจังหน้าแบบ Geometric Pattern Grille ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่มีไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ทรงตัว C โดดเด่นในทุกมุมมองเส้นสายรอบคันถูกปรับให้ดูเรียบแต่เฉียบคมช่วยให้รถดูมีมิติและความสปอร์ตมากกว่าเดิม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่แบบ Multispoke ขนาด สิบเก้า นิ้วเคลือบโครเมียมช่วยเสริมความพรีเมียมได้อย่างลงตัวส่วนด้านท้ายจะเห็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี Bar เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งพร้อมโลโก้ Haval ขนาดใหญ่ตรงกลางทำให้มองเห็นได้เด่นชัดในทุกมุมมองโดยรวมแล้วภายนอกของ Haval เอช หก รุ่นนี้ให้ความรู้สึกเหมือน เอส ยู วี หรูยุโรปแต่ยังคงเอกลักษณ์แบบจีนที่ทันสมัยและเน้นเทคโนโลยีเป็นหลัก ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Interior เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เงียบหรูและล้ำเทคโนโลยีมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีดำพร้อมการตัดเย็บแบบละเอียดพวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังและตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างสวยงามตรงกลางคอนโซลติดตั้งจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารช่องชาร์จไร้สายและระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในรถยุโรประดับหรูฟังก์ชันต่างๆถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน มาถึงเรื่องสมรรถนะ Performance ฮาวาล เอช หก รุ่น Manual Change นี้มาพร้อมขุมพลังไฮบริดและ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าสำหรับรุ่น พี เอช อี วี ซึ่งสามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งระบบเกียร์แบบ อี ซี วี ที อัตโนมัติให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่องขณะเดียวกันยังประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเดิมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างของรถถูกปรับเซตใหม่ให้แน่นหนึบและให้ความมั่นใจในทุกโค้งขับในเมืองก็รู้สึกสบายส่วนทางไกลก็ให้ความมั่นคงสุดๆเรียกได้ว่ารวมทั้งความสบายและความสปอร์ตไว้ในคันเดียว สุดท้ายคือเรื่องราคา Price สำหรับตลาดประเทศไทย คาดว่า ฮาวาล เอช หก ชิวูเมงโนเชงจะเปิดราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต้นๆ ส่วนรุ่น พี เอช อี วี ที่มาพร้อมเทคโนโลยีปลั๊กอินขั้นสูงคาดว่าจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ความปลอดภัยและสมรรถนะที่ให้มาเต็มพิกัด สรุปแล้ว ฮาวาล เอช หก ชี วี พี เมโนเชง สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างครบเครื่องทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะดีเยี่ยมและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายหากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง C AutoReviews แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า